หลังจากที่ได้จดจดจ้องจ้องตลาดเมืองไทยมานาน ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากจีน Chery กำลังจะกลับมาทำตลาดที่นี่อีกครั้ง ด้วยการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ในเมืองไทยถึง สอง รุ่นด้วยกัน ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ด้วยรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ยืนยันรุ่นแน่นอนแล้ว นั่นก็คือ OMODA C ไฟว์ EV ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งที่ยังไม่มีการยืนยันชื่อรุ่นในตอนนี้ ก็คือ JAECOO รถ เอส ยู วี สมรรถนะสูง ที่มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นรุ่น J เจ็ด ที่ใช้ระบบ Plug-in Hybrid ในการขับเคลื่อน ทำให้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของไทยจะมีการแข่งขันที่ดุเดือดมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าเป็นผลดีกับผู้ซื้อ จากทิศทางการเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ส่งผลให้นักลงทุนและผู้เล่นในอุตสาหกรรมนี้หันมาให้ความสำคัญและสนใจกับการลงทุนในประเทศไทย ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่ายานยนต์ไฟฟ้ากำลังเป็นเทรนด์ธุรกิจที่มาแรงที่สุดของยุค ส่งผลให้ Chery Group ผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของจีน ตัดสินใจเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย โดยการแผนเตรียมเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง พร้อมกับรถยนต์รุ่นใหม่ ภายใต้แบรนด์ OMODA รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ JAECOO รถ เอส ยู วี สมรรถนะสูง หยินทงเว่ ประธานบริษัท Chery Automobile ได้ออกมาเปิดเผยทิศทางภาพรวมของบริษัท ตลอดจนแผนงานเบื้องต้นสำหรับประเทศไทย รวมถึงการวิจัยและพัฒนาของ Chery Group ว่าตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบเจ็ด ปี Chery Group ได้พัฒนาเทคโนโลยีย่านยนตรกรรมอย่างไม่หยุดนิ่ง ด้วยรากฐานของการเรียนรู้และพัฒนาเทคโนโลยี จนได้รับการยอมรับว่าเป็นหัวใจและความยิ่งใหญ่ของจีน ผ่านการวิจัยและพัฒนาอย่างจริงจัง โดยได้จัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนา ห้า แห่งทั่วโลก พร้อมกับวิศวกรนักวิจัยพัฒนากว่า เจ็ดพัน คน ผ่าน ห้า เป้าหมายของยานยนต์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้ขับขี่อย่างแท้จริง Chery Group ให้ความสำคัญกับฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี เป็นอย่างมาก ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ และทำให้บริษัทมีชื่อเสียงระดับโลก ที่ผ่านมา Chery Group มีสิทธิบัตรจากการพัฒนาเทคโนโลยีมากกว่า สองหมื่น รายการ และเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอีก หนึ่งร้อยสามสิบห้า รายการ รวมไปถึงเทคโนโลยี Super Hybrid Platform เทคโนโลยี อี โอ เอ็กซ์ High Performance Electric Platform เทคโนโลยีไฮบริดรุ่นที่ สาม ซี ดี เอ็ม ไฮบริดไฟฟ้าสมรรถนะสูง จนคว้ารางวัล Top สิบ Engines and Hybrid Systems เทคโนโลยีสีเขียวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยีที่จะมาช่วยในเรื่องความปลอดภัย เป็นหนึ่งในทิศทางหลักของการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ที่ Chery Group ให้ความสำคัญ ในอีก ห้า ปีข้างหน้า บริษัทจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานบริสุทธิ์อีกมากมายหลายรุ่น Chery Group เป็นองค์กรแห่งเทคโนโลยีที่เติบโตอย่างรวดเร็วในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ตัวเลขการเติบโตของ Chery Group ในปี สองพันยี่สิบสอง กว่า ยี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ขึ้นไปครองตำแหน่งอันดับสองในอุตสาหกรรมรถยนต์จีน ส่งออกรถยนต์ไปกว่า สาม ล้านคันทั่วโลก และครองอันดับหนึ่งในการส่งออกของบริษัทรถยนต์จีน การพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง ทำให้ Chery Group ได้ออกแบบและเปิดตัวรถยนต์หลายรุ่นที่ได้รับความนิยมมาตลอด ซึ่งล่าสุดกับการเปิดตัว OMODA C 5 EV รถยนต์ขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแรก และ JAECOO รถ เอส ยู วี สมรรถนะสูง ที่ถือว่าเป็นการรวมสุดยอดเทคโนโลยีของ Chery Group ไว้อย่างเต็มเปี่ยม ตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย มีการออกแบบที่ทันสมัย เรียบหรูเหนือกาลเวลา และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม OMODA C 5 EV มาพร้อมภาษาการออกแบบใหม่ล่าสุด Light of Movement ที่เป็นความต่อเนื่องของ Art in Motion รุ่นก่อนหน้า โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากแสงแบบไดนามิก และเงาของฟ้าผ่าในธรรมชาติ ในฐานะที่เป็นรุ่นไฟฟ้าล้วน OMODA C 5 EV แสดงรูปลักษณ์ที่โดดเด่น ด้วยกระจังหน้ารูปตัว X ก่อนหน้านี้มีข่าวว่า Chery จะทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ในมาเลเซียด้วย ซึ่งเป็นฐานการผลิต OMODA ไฟว์ รุ่นเครื่องยนต์สันดาปภายในอยู่ก่อนแล้ว แต่สำหรับ OMODA 5 EV ที่ไม่มีตัว C นำหน้า และเป็นรุ่นพวงมาลัยขวา จะมีการนำเข้ามาจากประเทศจีนทั้งคัน เพื่อจำหน่ายในมาเลเซีย โดยระบบขับเคลื่อนเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่วางอยู่บริเวณล้อคู่หน้า ให้กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า ให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน เจ็ดจุดแปด วินาที มาพร้อมชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ความจุ หกสิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งไกลสูงสุดต่อชาร์จที่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับการชาร์จไฟแบบ ดี ซี ที่สามารถชาร์จไฟจาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา สามสิบห้า นาที อย่างไรก็ตาม รายละเอียดทางเทคนิคของรุ่นที่จะจำหน่ายในเมืองไทย อาจจะแตกต่างไปจากนี้ได้ เพราะข้อมูลจากแต่ละสื่อก็ดูจะแตกต่างกันไปด้วย สำหรับแบรนด์ JAECOO จะเป็นรถ เอส ยู วี สมรรถนะสูง ที่ตอนนี้มี สอง รุ่นที่มีความเป็นไปได้ คือรุ่น J เจ็ด และ J แปด ที่มีแนวโน้มไปทางรุ่นแรกมากกว่า โดยทั้งสองรุ่นจะมาพร้อมขุมพลังแบบ Plug-in Hybrid ซึ่งในตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลทางด้านเทคนิคใดๆ โดยจะเป็นรุ่นที่มีการเปิดตัวตามหลัง OMODA C 5 EV ที่มีกำหนดการเปิดตัวคร่าวๆ ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ซึ่งต้องรอการยืนยันอีกครั้ง Chery Group เล็งเห็นความพร้อมและศักยภาพของประเทศไทยที่มีแนวโน้มเติบโตขึ้น และอยู่ในตำแหน่งสำคัญทางเศรษฐกิจโลก ด้วยการเป็นสมาชิกองค์กรความร่วมมือทางการค้าระหว่างประเทศจำนวนมาก เป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังเป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ทำให้ประเทศไทยพร้อมจะเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวาแห่งเอเชีย และเป็นหนึ่งในตลาดเชิงกลยุทธ์ของ Chery Group ชี่เจีย ผู้อำนวยการประเทศไทย บริษัท โอโมด้า แอนด์ เจคู่ ประเทศไทยจำกัด กล่าวเสริมว่า ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ Chery Group เตรียมจะเปิดตัวรถยนต์นั่งส่วนบุคคล OMODA C5 EV และ JAECOO ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ พร้อมเปิดตัวโชว์รูม และศูนย์บริการที่ครอบคลุมทุกภูมิภาค ตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ในตลาดประเทศไทย พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ